Bitcoin ดีจริงครับ ดีจนอยากเก็บเอาไว้คนเดียวนะฮะ ล่าสุด CEO กระดานเทรดดังในตุรกีเนี่ยหอบเงินหนีกว่า 60,000 ล้านออกนอกประเทศ เกิดอะไรขึ้นกระทบกับราคา Bitcoin อย่างไร คุณต้องระวังอะไรบ้าง เดี๋ยวที่จะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
จีเป็นคนนะครับผมคิมนะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยเสนอคอนเทนต์กับ Bitcoin นะครับแต่ไม่ได้มาว่าอะไร Bitcoin นะฮะแต่จะพูดถึงในมุมของแบบมันดีจริงๆครับดีสักขนาดจนที่เจ้าของแพลตฟอร์มกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตของตุรกีเนี่ยนะครับหอบหนีกว่า 60,000 ล้านบาทออกนอกประเทศไปเลยฮะเรื่องเป็นข่าวดังที่ฮือฮามากๆเลยนะครับเอาจริงถ้าพูดถึงสถานการณ์ตุรกีเนี่ยนะครับก็มีข่าวเรื่องของรัฐบาลเนี่ยธนาคารกลางเนี่ยแบน Bitcoin นะครับแล้วก็บอกให้ประชาชนเนี่ย ขายทองคำตัวเองออกมาด้วยนะครับเพราะว่าค่าเงินสกุลลิราในประเทศตุรกีเนี่ยนะครับอ่อนลงอย่างต่อเนื่องขาดความเชื่อมั่นจนทำให้ทางประธานาธิบดีนะครับนายเอยิปเอโดอันนะครับออกมาประกาศแบน Bitcoin หรือให้เทขายทองเพื่อจะรักษาค่าเงินลิราของประเทศของเขาให้มีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยหากพูดในมุมนี้เนี่ยกระดานเทรดเนี่ยที่ถือว่าเป็นบริษัทอยู่ในประเทศที่รับเปลี่ยนคริปโตเนี่ยก็เรียกว่ากระทบอย่างรุนแรงกระทบหนักเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเว็บไซต์ Thodex เนี่ยครับก็ไม่สามารถใช้บริการได้แล้วนะครับก็ปล่อยลูกค้าลอยแพกันลืมล่ำเลยครับและยังไม่จบเท่านั้นนะครับเว็บเทรดกระดานอันที่2เนี่ยนะครับก็ถูกปิดเหมือนกันครับบอกว่าไม่สามารถใช้บริการได้เพราะว่าเกิดปัญหาเรื่องของการขาดสภาพคล่องนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้สำหรับผมเป็นเรื่องที่น่าระวังมากเป็นจุดเตือนใจของนักลงทุนหลายๆคนเลยนะครับถ้าใครเคยได้ยินคำสอนต่างๆของกูรูในเมืองไทยหลายท่านเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ย not your key not your coin นะครับถือว่าถ้าคุณไม่มีคีย์ของตัวเองเนี่ยนั่นถือว่าไม่ใช่เงินของคุณเลยนะครับดังนั้นก็ต้องยอมรับว่าถ้าคุณฝากเงินไว้ในกระดานเทรดต่างๆเนี่ยนะครับเงินก็จะไปรวมเป็นศูนย์กลางหรือว่า centralized ก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเจ้าของ มีปัญหาหนีออกนอกประเทศเนี่ยนะครับก็ไม่รู้จะตามตัวอย่างไรเหมือนกันนะครับให้นึกถึงว่าอารมณ์แบบว่า ถึงแม้จะมีกฎหมายรองรับก็ตามเนาะแต่ทำไมฮะก็เจ้าของเขาหนีไปแล้วเขาก็เอาเงินไปด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะตามยังไงล่ะครับเพราะเราเคยได้ยินเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆนานานะครับที่แม้แต่ตำรวจจับโจรได้แต่โจรก็ไม่ยอมคืน Bitcoin มันก็มีเพราะว่ามันเป็น key ที่แบบปลอดภัยจนแม้ทั้งแต่ตำรวจหรือ regulator ก็ไม่สามารถเอา Bitcoin คุณคืนมาได้ครับเอาจริงเนี่ยเรื่องข่าว Bitcoin เล่นร้ายเนี่ยครับก็มากันหลายวันแล้วนะครับจากราคาขึ้นไป 60,000 กว่าเนี่ยนะครับ all time high สดๆร้อนๆก็ถูกเทขายพังยวบตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ 49,000 เหรียญนะครับแล้วพอมาเจอเหตุการณ์ที่ตุรกีแบบนี้อีกนะครับก็ดูที่จะน่ากังวลมากขึ้นเนาะหลายคนที่แบบฝาก Bitcoin อยู่ในเว็บกระดานเทรดต่างๆเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้ตระหนักถึงความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับที่จริงเรื่องนี้ก็อยากมาชี้แจงว่าให้ผลได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ Bitcoin เองก็มีข้อดีและก็ข้อเสียในแบบของมันนะฮะอันนี้ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่ว่ามันมีวิธีการใช้งานที่ไม่เหมือนกับรูปแบบที่เราเคยใช้มาก่อนนะครับความตั้งใจของ Bitcoin เนี่ยมันคือการให้คุณเปรียบเสมือนเป็นธนาคารด้วยตัวเอง คุณไม่ต้องใช้ตัวกลางนะครับด้วยเทคโนโลยีหรือความตั้งใจของมัน คือคุณต้องรักษา key รักษา Bitcoin ด้วยตัวคุณเองเป็นความรับผิดชอบของคุณเองเหมือนคุณเอาทองเก็บไว้ในเซฟเก็บไว้ในใต้กระโถนเก็บไว้ในใต้ตู้เสื้อผ้าอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่ถ้าคุณเอา Bitcoin ของคุณเนี่ยไปฝากไว้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสถาบันสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับคุณเอาทองคำหรือว่าเอาเงินสดคุณเนี่ยไปฝากในแบงก์ก็หน้าตาอันเดียวกันเลยครับวันหนึ่งที่มันเข้าไปในธนาคารนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ Bitcoin ของคุณอีกต่อไปแล้วนะครับคุณก็อาจจะมี address อาจจะมีตัวเลขที่บ่งบอกว่าเป็นของคุณ แต่ความเสี่ยงนั้นเนี่ยนะครับ มีความเสี่ยงเท่ากันเลยครับแต่คุณไม่ถือ Bitcoin ครับซึ่งในขณะที่หลายคนเนี่ยก็เห็นตัวเลขตัวเองอยู่ในกระดานเทรดเนาะแต่เราไม่รู้จริงๆนะครับว่าข้างในนั้นจะมี Bitcoin เหลืออะไรเท่าไหร่หรือเปล่าซึ่งนี่ก็เหมือนกับรูปแบบของแบงก์เลยถูกไหมฮะที่แบบว่า เราเห็นตัวเลขของเราเป็นเงินของเราแต่ว่าเงินจริงๆที่แบงก์ถือมีเท่าไหร่นะครับและประกอบด้วยว่า Bitcoin หรือทรัพย์สินดิจิตอลพวกนี้นะครับมันต้องมี address ในการเข้าถึงรายใหญ่ดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถให้ใครถือได้เพราะใครถือไปนั่นคือความเสี่ยงนะครับอย่างเช่นประเทศจีนเองก็ตามเนี่ยเจ้าของ exchange เนี่ยไม่สามารถออกนอกประเทศได้นะครับเพราะว่าอะไรฮะถ้าออกนอกประเทศปุ๊บเงินทั้งแพลตฟอร์มมันเป็นเงินของเขาเลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินเรื่องพวกนี้ว่าวันนี้เนี่ยครับต่อให้ประเทศพังนะ ค่าเงินเราเสื่อมค่านะครับคุณจำรหัส Bitcoin จำ seed ไว้ในหัวเนี่ยคุณจะไปไหนบนโลกก็ได้คุณก็เอาเงินติดไปในหัวคุณได้แล้วนะครับแต่ถ้ามองกลับกันเนี่ยการเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงก็ได้นะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าเงินอยู่ที่หัวของคุณถ้าคุณเป็นอะไรไปเนี่ยเงินคุณหายด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้มองในมุมเชิงแง่ร้ายนะแต่หมายถึงว่ามันมีข้อดีของมันและก็มีข้อจำกัดของมันนะครับเพราะว่าอย่างผมมีทองคำเนี่ยผมเก็บไว้ในเซฟในบ้านผมเนี่ยผมเป็นอะไรไปทองคำผมก็ยังอยู่ถูกไหมหรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยต่อให้ผมลืมรหัสเซฟเนี่ยก็ยังหาคนมางัดเซฟเอาไปให้ลูกหลานผมได้ถูกไหมครับและถึงเป็นเหตุการณ์ที่ย่ำแย่สุดเลยแบบทองคำผมผิดกฎหมายเนี่ยตำรวจก็ยังมาลักทองคำผมกลับไปได้พอเห็นภาพใช่ไหมครับแต่พอมันเป็น Bitcoin อย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ใน address ใคร address หนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับแล้วมันขึ้นตรงต่อคนที่ถือ key ถือ seed มากเกินไปเนี่ยนะครับถ้าคนคนนี้หายไปจากประเทศคนคนนี้หายไปจากโลกไปเลยหรือตายไปเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยนี่คือความเสี่ยงเหมือนกันนะครับท่านต่อให้ Bitcoin เนี่ยมั่นคงแค่ไหนนะครับแฮ็กไม่ได้หรือแบบโจมตีรัฐบาลเอาลงไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนถือ seed ไม่ได้เป็นคนถือ address ของตัวเองนะครับเพราะว่าความเสี่ยงเนี่ยไม่อยู่ที่ตัว Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็แฮ็กไม่ได้ก็ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มีความเสี่ยงเรื่องของ คนที่รับฝากไอ้ตัว Bitcoin นั่นเองครับแล้วเทคโนโลยีของมันเนี่ยมันทำให้คนที่มี key เนี่ยเอาไปได้ 100% โดยที่ไม่สามารถที่จะไปเอาคืนได้เลยนะครับพอเห็นภาพใช่ไหมครับซึ่งหลายคนเนี่ยเอา Bitcoin มาเปรียบกับทองคำนะแต่ทองคำด้วยความที่มันไม่ได้ล้ำอะไรมากมันเข้าใจง่ายก็ถือเก็บเอาไว้คนที่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากก็ยังรักษาทองคำของตัวเองได้นะครับแต่ Bitcoin เนี่ยหลายคนที่เข้ามาด้วยproperty ของมันเช่นมันไม่เงินเฟ้ออ่ะมันรักษามูลค่าได้มันโอนถ่ายได้แต่ต้องอย่าลืมว่าคุณสมบัติที่ดีพวกนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับข้อจำกัดหรือว่าเงื่อนไขในการคุณต้องดูแลทรัพย์ของตัวเองเพราะถ้าคุณไม่ทำตามเงื่อนไขเพื่อที่ใช้งานมันได้อย่างเต็มที่เนี่ยคุณก็ต้องมีความเสี่ยงด้านอื่นอยู่ดีอย่างที่เราเห็นกันในเหตุการณ์การ เชิดเงินจากกระดานเทรดชื่อดังของตุรกีอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เสนอแนะนะครับถ้าใครอยากจะถือ Bitcoin คุณควรอย่างยิ่งเลยที่จะศึกษาการใช้งานและดูแลมันด้วยตัวเองนะครับเพราะต้องอย่าลืมว่าการสูญหายการโดนแฮ็กหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เกิดจากระบบไม่ได้เกิดจาก Bitcoin แต่เกิดจากผู้คนเนี่ยแหละโอนผิดกันเองลืม address กันเองมีเรื่องนี้ให้เห็นกันเยอะแยะมากมายเนาะนั้นถ้าคิดจะร่ำรวยกับ Bitcoin จะให้แบบดูในโลกอนาคตอะไรเงี้ยต้องเรียนรู้ที่ใช้งานมันด้วยนะครับก็มาสู่คลิปนี้กันดีกว่านะคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะครับนั่นคือเรื่องของ Bitcoin เนี่ยนะครับโดนกระดานเทรดปิดตัวนะก็เชิดเงินหนีกว่า 60,000 ล้านบาทเลยนะครับซึ่งนี่เป็นความเสี่ยงหนึ่งเนาะของ Bitcoin เช่นเดียวกันครับถึงแม้ Bitcoin จะมีเทคโนโลยีที่ล้ำเลิศนะครับแม้แต่รัฐบาลเองก็เอาลงไม่ได้นะครับคนแฮ็กก็แฮ็กไม่ได้แต่สิ่งพวกนี้ก็ตามด้วยเงื่อนไขในการใช้งานเป็นอย่างยิ่งคือคุณต้องมีความรู้ในการเก็บรักษา address ดูแลมันด้วยตัวเองเหมือนคุณเก็บทองคำในตู้เซฟในบ้านอย่างไรอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้ามาลงใน Bitcoin เพราะว่าอยากได้รับการเติบโตของราคาของมันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบไปศึกษาลึกว่ามันปลอดภัยหรือความเสี่ยงไงทำให้เกิดเหตุการณ์ human error หรือว่าโอนผิดโอนถูก ถูก phishing ถูกขโมยอะไรเยอะนะซึ่งต่างจากทองคำที่มันถึงมันจะไม่ได้ล้ำอะไรแต่ว่ามันก็เป็นแท่งเหลืองๆนะครับเอาไว้ใต้ตู้ใต้เตียงก็คงไม่หายถ้าหนูไม่แทะแต่หนูก็คงแทะไม่ไหวนะครับซึ่ง Bitcoin เนี่ยมันมีความเจ๋งของมันแล้วก็มีความเสี่ยงข้อจำกัดของมันเหมือนกันนะครับคุณอาจจะเอาแค่จำ seed จำรหัสในหัวหรือเอา Bitcoin ติดในหัวเนี่ยไปไหนบนโลกก็ได้แต่จริงว่าการที่มันติดที่ตัวคุณมากบางครั้งคุณโดนจับล็อกคอเนี่ยก็เสร็จเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างผมมาเอาทองเก็บในตู้เซฟอะผมไปไหนก็ยังไปได้ถูกไหมไม่ได้โดนจี้เอาทองที่ตัวเดียวเพราะว่าทองอยู่ตู้เซฟถูกไหมครับแต่ Bitcoin นั้นเก็บที่ตัวเองและความเสี่ยงกับตัวเองอันนี้คือสิ่งน่ากลัวนะครับทำให้หลายคนบอกว่าถ้าคุณมี Bitcoin เยอะๆนะครับจงอย่าบอกใครนะครับอันนั้นคือความเสี่ยงมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนามาว่านะครับชมนะฮะว่ามันดีจนแบบแน่การเทรดเอาไปด้วยเอาไปเลยนะครับซึ่งก็ต้องระวังนะของดีแบบนี้ต้องเก็บด้วยตัวเองรักษา address ตัวเองนะครับศึกษาเยอะๆนะครับของดีอย่าให้ใครเชิดออกนอกประเทศไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าคุณอยากจะฟังข้อมูลเชิงลึกจาก research ระดับโลกเนี่ยนะครับมีคริปโตมาเพิ่งซื้อมาหลายแสนเลยต่อปีนะครับรวบรวมคริปโตตัวอื่นที่ research ต่างๆเนี่ยลงทุนนะครับอย่างเช่น อ่ะจำไม่ได้แล้วนะครับ30กว่าตัวเลย เยอะมากนะครับ แต่คนรู้จักแต่ Bitcoin Ethereum แต่หารู้ไหมว่ามันมีเหรียญเยอะแยะที่ราคาอาจจะยังไม่ moon เท่าไหร่เนี่ยยังพอศึกษาและอาจเป็นโอกาสของคุณได้ก่อนใครนะครับ ขอบคุณนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันในห้องเรียนวงในนะจ๊ะเจอกันครับ สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.